الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه المهتدين المتمسكين بالدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ครอบครัวนะดอตุลอิสลาห์ที่รักและเคารพยิ่งทุกทุกท่านครับ การขอบคุณนั้นเป็นคุณสมบัติของมุมิน การขอบคุณหรือที่เราเรียกกันว่าชุกร หรืออัชชุกรูนั้น เป็นคุณสมบัติสำคัญที่สุดคุณสมบัติหนึ่งของผู้ที่อ้างตนว่าเป็นผู้ศรัทธา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าอัลอีมานนิสฟานี นิสฟุน ฟิศซับรีวะนิสฟุนฟิชชุกรี ผมเคยได้นำเอาหะดีษบทนี้มานำเรียนกับท่านทั้งหลายบนมิมบัตแห่งนี้ครั้งหนึ่ง ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความอดทน ท่านนบีได้กล่าวในหะดีษบทเดียวกันนี้ว่าการศรัทธานั้นหรือความศรัทธานั้นแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งอยู่ในเรื่องของความอดทน และอีกส่วนหนึ่งอยู่ในเรื่องของการขอบคุณ ดังนั้นใครก็ตามที่มีความอดทน สามารถอดทนต่อสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาได้เท่ากันกับเขามีอีหม่านแล้วครึ่งหนึ่ง แต่อีหม่านของเขาจะเต็มบริบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเขาจะต้องรู้จักขอบคุณ คุตบะห์นี้จะไม่พูดถึงการขอบคุณในเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราเคยได้นำเรียนกันหลายครั้งหลายหน ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับการขอบคุณในพระผู้อภิบาล ขอบคุณกับเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้ไม่ว่าจะเป็นการขอบคุณทางด้านวาจาด้วยการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ไม่ว่าจะเป็นการขอบคุณทางด้านจิตใจของเราด้วยการมีสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราครอบครองนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจิตสำนึกต่างๆเหล่านี้คือการขอบคุณด้วยกับหัวใจและสุดท้ายก็คือการขอบคุณด้วยกับญะวาริยะห์ การขอบคุณด้วยกับอามันอิบาดัตที่เราได้ประพฤติปฏิบัติออกไปทางด้านร่างกายของเราสิ่งต่างๆเหล่านี้คือการขอบคุณในพระผู้อภิบาล คุตบะห์ในวันนี้ท่านที่เคารพครับต้องการจะโฟกัสไปถึงการขอบคุณมนุษย์ด้วยกันเอง บางครั้งบางทีเรามีโอกาสได้เป็นผู้รับจากมนุษย์ด้วยกันแต่เราเองหลงลืมที่จะขอบคุณกันเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าลายัชกุรุลลอฮ์มันลายัชกุรุนนาส ซึ่งมีใจความว่าถือว่าเป็นบุคคลที่อักตัญญูต่ออัลลอฮ์แล้ว อักตัญญูก็คือไม่สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับบุคคลที่ขอบคุณมนุษย์ไม่เป็น ดังนั้นท่านที่เคารพทุกท่านครับเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเราจะอ้างตนว่าเป็นผู้ที่สุโกตในเนียมัตจากอัลลอฮ์เราจะต้องไม่หลงลืมมนุษย์ด้วยกันเอง เราสามารถที่จะขอบคุณมนุษย์ด้วยกันเองด้วยกับหลากหลายวิธีการ ด้วยกับวาจาเราสามารถที่จะกล่าวถ้อยคำหนึ่งที่ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันได้กล่าวว่าหากมนุษย์ทั้งหลายจะรับรู้ถึงประโยชน์ที่แฝงอยู่ในถ้อยคำนี้ แน่นอนเหลือเกินถ้อยคำนี้จะถูกกล่าวกันมากเหลือเกินในหมู่ของพวกเขา ถ้อยคำที่เราจะใช้ในการขอบคุณกันเองระหว่างมนุษย์ด้วยกันนั่นก็คือคำว่าญะซากัลลอฮุคอยรอน สำหรับผู้ที่มอบสิ่งดีๆให้กับเราที่เป็นเพศชายหรือญะซากิลลาฮุคอยรอนสำหรับผู้ที่มอบสิ่งดีๆให้กับเราที่เป็นเพศหญิงหรือญะซากูมุลลอฮุคอยรอนถ้าหากผู้ที่มอบสิ่งดีๆให้กับเรานั้นเป็นหมู่คณะจะพูดอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นญะซากัลลอฮุคอยรอนญะซากิลลาฮุคอยรอนหรือญะซากูมุลลอฮุคอยรอนนั่นคือการขอดุอาให้กับผู้ที่มอบสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้กับเราท่านที่เคารพทุกท่านครับมันสำคัญอะไรทำไมผมถึงจะต้องนำสิ่งนี้มาพูดบนมิมบัตแห่งนี้เพื่อต้องการที่จะกระตุ้น เตือนจิตใจของพวกเราให้รับรู้ถึงความเป็นผู้รับ บางครั้งบางทีเรารับกันจนกระทั่งเราคิดว่าหน้าที่นั้นเป็นหน้าที่ของผู้ให้ที่จำเป็นจะต้องให้กับเราเราจึงลืมที่จะขอบคุณ บางครั้งบางทีเราหลงลืมสถานะของตัวเองว่าสถานะที่เราเป็นอยู่นี้เรากำลังรับผลประโยชน์อยู่จากพี่ของเราจากน้องของเราจากพ่อของเราจากแม่ของเราทั้งๆที่เขาไม่มีความจำเป็นอีกแล้วที่จะต้องให้กับเราดังนั้นเมื่อเขายังคงปรารถนาที่จะมอบสิ่งดีให้กับเรา สิ่งที่เราจะทดแทนเขาสิ่งที่เราจะไม่มีทางหลงลืมก็คือการขอบคุณคนต่างๆเหล่านี้ด้วยการกล่าวคำว่ายะซากัลลอฮุคอยรอน ท่านอุมัรได้กล่าวว่าถ้าหากว่ามนุษย์จะรู้ว่าถ้อยคำนี้มันมีดีอะไรแน่นอนเหลือเกินเขาจะไม่หยุดที่จะกล่าวถ้อยคำนี้ นักวิชาการได้วิเคราะห์ว่าเมื่อคนคนหนึ่งได้กล่าวคำว่ายะซากัลลอฮุคอยรอนคำคำนี้ความหมายของประโยคนี้ก็คือขออัลลอฮ์ได้โปรดตอบแทนสิ่งดีงามให้กับท่านด้วย อะไรกันเล่าคือสิ่งดีงามที่อัลลอฮ์จะทรงตอบแทน ในประการที่หนึ่งก็คือบุคคลใดก็ตามที่กล่าวคำว่ายะซากัลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนสิ่งดีงามให้กับท่านเท่ากันกับเขากำลังขอให้ท่านได้อยู่ในสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ เท่ากันกับเขากำลังขอให้ท่านมีโอกาสได้เห็นอัลลอฮ์ในสวงสวรรค์นั่นคือประการที่หนึ่งคุ้มค่าไหมครับกับการเป็นผู้มอบให้เมื่อผู้รับเขาขอดุอาให้กับท่านอย่างนี้ยังไม่พอ บุคคลที่กล่าวยะซากัลลอฮุคอยรอนเพื่อเป็นการตอบแทนพี่น้องของเขาที่มอบสิ่งดีงามให้กับเขาในประการที่สองเท่ากันกับเขากำลังขอให้ท่านรอดพ้นจากการลงโทษในขุมนรก ในประการที่สามเท่ากันกับเขากำลังขอดุอาให้ท่านอยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรง ในประการที่สี่เท่ากันกับเขากำลังขอให้ท่านมีสิริมงคลในริสกีที่อัลลอฮ์ประทานมาให้ และในประการต่อมาเท่ากันกับเขากำลังขอให้ท่านประสบกับบั้นปลายที่งดงามหรือฮุสนุลคอติมะห์ และในประการสุดท้ายเท่ากันกับเขากำลังขอให้ท่านดำเนินตามพระจริยวัตรของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวกันเยอะๆนะครับญะซากัลลอฮุคอยรอนก่อนหน้านี้ท่านอาจจะไม่รู้ความหมายของมันว่าที่ให้อัลลอฮ์ตอบแทนนั้นตอบแทนอะไรนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์จะทรงตอบแทนให้กับผู้ที่มอบสิ่งดีๆให้กับท่านเขามอบสิ่งดีให้กับเราเรากล่าวยะซากัลลอฮุคอยรอนเพื่อเป็นการทดแทนและเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าสิ่งดีๆที่เขามอบมาให้สิ่งดีๆที่คนมอบมาให้กับเรานั้นเราเองไม่มีกำลังพอที่จะตอบแทนคุณงามความดีนั้นหรอกเราจึงต้องขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ช่วยตอบแทนสิ่งดีๆต่างๆเหล่านั้นกลับคืนไปด้วยกับสวรรค์ด้วยกับการให้พ้นจากนรกด้วยกับการให้มีโอกาสได้เห็นพระองค์ในสวรรค์ด้วยกับการมอบปัจจัยยังชีพที่มีสิริมงคลด้วยกับการให้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรง ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราท่านทั้งหลายทุกคนคนในกำปงนะดอตุนอิสลาทุกคนเป็นคนที่รักในการให้ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้พวกเราทุกคนกำปงนะดอตุนอิสลาเป็นบุคคลที่สำนึกในการเป็นผู้รับทุกท่านทุกคนบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصفون.